สวัสดีค่ะ วันนี้ร้าน Blast Master จะมารีวิวตู้พ่นทรายขนาดกลางนะคะ ตู้รุ่นนี้เหมาะสำหรับงานกระจก หินแกรนิต งานโลหะ และก็งานทั่วไปที่มีขนาดไม่เกินตัวตู้นะคะ หน้ากว้างของตู้ก็คือกว้าง 80 เซน ลึก 60 เซนติเมตร สูงรวมขา 155 เซนติเมตรค่ะ ตู้รุ่นนี้จะมีความพิเศษก็คือมีช่องสำหรับสอดงานแผ่นด้วย กระจกหินแกรนิตหรือเหล็กที่ยาวๆ ก็สอดทะลุได้เลยนะคะ รับหน้ากว้างได้ไม่เกิน 60 เซน แต่จะยาวเท่าไหร่ก็ได้ทะลุไปได้เลย ภายในตู้จะมีปืนพ่นทราย จะเป็นรุ่นที่ไม่ต้องกดไกลนะคะพ่นทั้งวันก็ไม่เมื่อย รุ่นนี้ใช้บอลวาล์วในการเปิดปิดลมนะคะ มีถุงมือให้ แล้วก็มีไฟ LED ให้แสงสว่างเพื่อให้มองเห็นชัดนะคะ ก้นตู้นะคะจะเป็นถังสำหรับใส่ทรายนะคะ ทรายจะถูกดูดขึ้นมาที่ปืนแล้วก็ตกลงไปวนใช้ได้ตลอดนะคะ แล้วก็สำหรับด้านนอกก็จะมีเกจควบคุมลมและดักไอน้ำ ตัวนี้จะทำหน้าที่ทำให้ทรายไม่ชื้น ทำให้พ่นลื่นไหลดี หน้าต่างจะมีหน้าต่างกระจกใหญ่ 1 บาน ของที่มีขนาดใหญ่ก็เข้าทางช่องนี้ได้เลย ส่วนด้านขวาด้านซ้ายก็มีประตูทั้งสองด้าน จะเอาของเข้าทางด้านไหนก็ได้สะดวกมากมายค่ะ ก้นถังใส่ทรายจะเป็นฝาสปริงนะคะ ทำให้เปลี่ยนถ่ายทรายได้ง่าย มีล้อเลื่อนเคลื่อนย้ายสะดวก จะล็อกนิ่งก็ได้ ตู้กลางหน้ากว้าง 80 เซนเหมือนตู้เล็กแต่แตกต่างกันตรงที่ตู้กลางจะลึกกว่า ทำให้พ่นสบายกว่า แล้วก็มีประตูทั้งสองด้านตู้เล็กมีด้านเดียวนะคะ แล้วก็มีช่องสำหรับสอดงานแผ่นให้ทะลุไปได้ด้วย ตู้กลางเนี่ยถังทรายลึกกว่า ทำให้หมุนเวียนทรายได้ดีกว่า ถ้ามีงบเพิ่มอีก 2,000 บาทแนะนำรุ่นนี้นะคะ เราขายแบบจัดชุดพร้อมใช้มีถังดักฝุ่นและก็เครื่องดูดฝุ่น 2 ตัวนี้ทำหน้าที่หมุนเวียนอากาศในตู้ ทำให้ฝุ่นไม่ฟุ้งไม่รั่วขณะพ่นนะคะ แล้วก็จะมีทรายให้ 1 กระสอบ 25 กิโล มีหัวปืนอะไหล่ให้อีก 10 หัว ไว้เปลี่ยนเวลารูมันสึกนะคะ ครบชุดพร้อมใช้เสียบปั๊มลมใช้ได้เลยค่ะ สนใจก็ติดต่อได้ที่ร้านตู้พ่นทราย Blast Master ตามเบอร์โทรและก็ Line ID ที่ให้ไว้นะคะ ร้านของเรามีตู้พ่นทรายอีก 4 รุ่นให้ท่านเลือกนะคะ สนใจก็ชมที่ YouTube ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ